คะ คิดว่ามันจะเป็นข้าวอะไรคะ พ่อแม่จ๋า ไม่ได้ยินเลย ตอนนี้นะคะ ที่หนูเคยพูดไปนะคะ ว่า ให้ อ่านข้อความนะคะของบก.ต้นข้าวนิว ก็คือพี่เอกอัคคีนะคะ ก่อนอื่นเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่เอกอัคคีหน่อย ใครได้อ่านบทความของพี่เอกอัคคีบ้างคะ อ๋อมีบ้างนะคะ มีบ้าง แต่เหมือนพี่ต้าอ่านใช่ไหมพี่ต้าอ่าน ค่ะ อ่านกันบ้าง มีอ่านกันบ้าง คืออย่างนี้ค่ะ หนูขอประกาศอย่างนี้ว่า มีอยู่ข้อความหนึ่งนะคะ ที่แบบเขียนดีมาก หนูแอบจำมานะคะ ว่า อยู่กับคน ให้ระวังคำ อยู่กับตน ให้ระวังใจ แต่ถ้าอยู่กับสื่อโซเชียล ให้ระวังปลายนิ้ว ทำไมหนูถึงพูดแบบนี้ หนูอยากจะย้ำเตือนนะคะ ฝากไปถึงแฟนคลับที่รักในตัวต้นข้าวนะคะ ว่าเรา ต้องอยู่ในที่ของเรานะคะ แล้วก็รักในความเป็นหนู เราก็รักกันไปนะคะ รักในตัวหนูนะคะ เราจะไม่ พาดพิงถึงใครเลยนะคะ คนรักเท่าผืนหนัง คนชัง เท่าผืนเสื่อ ย่าสอนไว้นะคะ ย่านีบอกเสมอ ว่าถ้ามีคนรักเรา ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่จะมีคน ไม่รักเรานะคะ ถ้าพ่อแม่ ไปตอบโต้ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็เหมือนกับที่พ่อแม่รักหนู ยื่นดอกกุหลาบให้หนู แต่บังเอิญดอกกุหลาบลืมเอาหนามออก มันก็เลยที่มือหนูนะคะ มันก็เปรียบได้เสมือนประมาณนั้นเลยนะคะ พี่เอกเขียนข้อความบทความมีคุณยายท่านหนึ่งที่ห้วยสะพานนะคะ งานที่ผ่านมาที่เมืองกาญ คุณยายอายุ 90 ประมาณนะคะ เดินมาให้รางวัลหนู แล้วพี่เอกอัคคีก็เขียนข้อความว่า คุณยายอายุเยอะแล้ว ยังมาให้กำลังใจหนู ทำให้หลายคนที่อ่านบทความ คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองนะคะ ที่อยู่ทางบ้าน แต่ตัวเองเนี่ยต้องมาสู้ชีวิต อยู่ในเมืองหลวง ต้องมาสู้ชีวิตอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทำให้คนที่อ่านข้อความ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่เรามาทำงาน แล้วส่งเงินกลับไปทางบ้านให้พ่อแม่ หนูอ่านแล้วหนูก็มีความซาบซึ้งใจนะคะ หนูก็เลยขออนุญาตฝากบทเพลง ไว้ให้กำลังใจกับแฟนเพลงต้นข้าวทุกคนนะคะ ที่มีใจรักคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ให้เราได้มาสู้มีกำลังใจสู้งาน ส่งเงินกลับไปทางบ้านนะคะ ด้วยบทเพลงเพลงนี้ค่ะ